สถิติศาสตร์เชิงพรรณนานะครับกับสถิติศาสตร์เชิงอนุมานนะครับก็เชิงพรรณนาเนี่ยก็เราอาจจะหาได้ทั่วไปเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นการวิเคราะห์ข้อมูลสรุปเนื้อหาสำคัญของข้อมูลชุดหนึ่งอาจจะเป็นข้อมูลเชิงคุณภาพหรือข้อมูลเชิงปริมาณก็ได้เพื่อให้เราเนี่ยสามารถอธิบายลักษณะหรือสภาพของข้อมูลชุดนั้นๆว่ามันมีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับซึ่งข้อมูลเชิงคุณภาพเนี่ยมักจะนำเสนอโดยใช้ตารางค่าความถี่แผนภูมิแท่งฐานนิยมแล้วก็อื่นๆส่วนข้อมูลเชิงปริมาณนะครับส่วนใหญ่เนี่ยเราจะนำเสนอโดยใช้ฮิสโตแกรมแผนภาพกล่องค่าสูงสุดค่าต่ำสุดนะครับสะท้อนออกไปเป็นพิสัยใช่ไหมค่าเฉลี่ยแล้วก็ค่าอื่นๆนะครับส่วนข้อมูลสถิติศาสตร์เชิงอนุมานนะครับอนุมานก็คือการคล้ายๆการเปรียบเทียบนะแต่ว่ามันจะเป็นลักษณะของการวิเคราะห์ข้อมูลที่ใช้ทฤษฎีบทเกี่ยวข้องกับความน่าจะเป็นนะเพื่อหาข้อสรุปของลักษณะประชากรที่ใช้จากตัวอย่างในประชากรนั้นๆนะครับเขาถามว่าตัวอย่างดังต่อไปนี้ใช้วิธีการทางสถิติศาสตร์เชิงพรรณนาหรือสถิติศาสตร์เชิงอนุมานนะเชิงพรรณนาก็คือ keyword จะอยู่ตรงนี้นะมันเป็นตารางความถี่นะเป็นแผนภูมิแผนภูมิแท่งแผนภูมิวงกลมเป็นฮิสโตแกรมแผนภาพกล่องค่าสูงสุดค่าต่ำสุดแล้วก็พวกแบบค่าเฉลี่ยต่างๆถ้าเกิดเราเจอคำเหล่านี้นะครับที่คล้ายๆแบบนี้นะจะเป็นสถิติศาสตร์เชิงพรรณนานะส่วนสถิติศาสตร์เชิงอนุมานเนี่ยก็คือไม่มีคำเหล่านี้มาดูข้อแรกกันนะครับสำหรับข้อแรกเนี่ยมีตารางความถี่มีแผนภาพแผนภูมิฮิสโตแกรมแผนภาพกล่องค่าเฉลี่ยค่าสูงสุดค่าต่ำสุดไหมเหมือนจะไม่มีใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของสถิติเชิงอนุมานข้อที่3นะครับเราเจอตารางความถี่แผนภูมิฮิสโตแกรมแผนภาพกล่องค่าเฉลี่ยค่าสูงสุดค่าต่ำสุดไหมเหมือนจะไม่มีเลยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นไอ้ข้อที่3นะครับก็จะเป็นสถิติศาสตร์เชิงอนุมานนะครับข้อที่7นะครับข้อนี้เนี่ยมีข้อมูลที่เป็นตารางความถี่แผนภูมิฮิสโตแกรมแผนภาพกล่องค่าเฉลี่ยค่าสูงสุดค่าต่ำสุดไหมไม่มีถ้าไม่มีก็ต้องเป็นสถิติศาสตร์เชิงอนุมานเนาะเขาให้เรานะครับดูตัวอย่างแล้วให้เราเลือกว่าเป็นวิธีการสถิติศาสตร์เชิงพรรณนาหรือสถิติศาสตร์เชิงอนุมานดูข้อแรกนะครับมี keyword เหล่านี้ไหมเป็นตารางความถี่ใช่อันแรกเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดมี keyword เหล่านี้เนี่ยจะเป็นสถิติศาสตร์เชิงพรรณนาเนาะข้อที่3นะครับเราดูสังเกตข้อมูลเหล่านี้นะแล้วก็มี keyword เหล่านี้ไหมตารางความถี่แผนภูมิฮิสโตแกรมแผนภาพกล่องค่าเฉลี่ยค่าสูงสุดค่าต่ำสุดมีไหมเหมือนจะไม่มีต่อให้เขาเป็นอันดับมาก็ตามนะแต่ว่าเขาไม่ได้บอกค่าสูงสุดค่าต่ำสุดมาถ้าไม่มี keyword เหล่านี้นะก็ยังเป็นในส่วนของสถิติศาสตร์เชิงอนุมานอยู่นะข้อที่4นะครับจากข้อที่4เนี่ยมี keyword เหล่านี้ไหมตารางแจกแจงความถี่ใช่เลยใช่ไหมถ้ามี keyword เหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นสถิติศาสตร์เชิงพรรณนานะครับข้อที่5นะครับข้อมูลเหล่านี้นะมี keyword เหล่านี้ไหมตารางความถี่ไม่มีแผนภูมิไม่มีฮิสโตแกรมไม่มีแผนภาพกล่องไม่มีค่าเฉลี่ยก็ไม่มีนะค่าสูงสุดค่าต่ำสุดก็ไม่มีถ้าไม่มี keyword ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นสถิติศาสตร์เชิงอนุมานนะครับ